สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่าขอดูขอดูนะโอ้ยป้ามียังเอาไปชัดๆหน่อยไปชัดๆหน่อยเขาไม่เห็นเออยี่สิบบาทนี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไหน ข้างในสวย
มัน ไอ้ยอเลือกบักกะทินไปกินกันตำบักหุ่ง
ยี่สิบบาทจ้า
ยายปะยอ ได้ได้ รักรักวันนี้เขาก็ได้บักหุ่งกับอันอิหยังไงเนาะบักกะทินเนาะ แล้วอะไรบักหุ่งกับบักกะทินแก่บักกะทินแก่เดี๋ยวเขาสิไปซื้ออันพวกกุ้งสดไปตำอยู่ห้องบ๊อบบี้กับห้องปะโบเนาะ เออแต่มี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้เฮาเล่าประวัติเนาะเพิ่นว่าเล่าประวัติแหน่เพิ่นว่าแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสแล้วสิเล่าให้ฟังว่าประวัติเฮาเป็นจังไดว่าเออชีวิตเฮาใส่อยู่กรุงเทพมันเป็นจังไดเนาะใช้ชีวิตอยู่เย็นเป็นจังได อ่ะเดี๋ยวไปซื้อกุ้งก่อน ซื้อเนื้อให้เอานี่บาทเนาะเพิ่นบอกว่าให้เอาโล ร้อยสี่สิบมันบ่มีมีแต่ มีแต่ร้อยสี่สิบห้าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เอางามมันก็งามได้ส่ำนี้ได้ราคานี่แหละ
ร้อย
เออราคานี่ นางย้อกำลังเลือกอยู่เนาะ เลือกเต็มที่แล้วย้อเราสั่งงามๆเออนั่นแหละ เพิ่นบอกว่าให้เอางามๆให้เนาะอันนี้ว่าเพิ่นฝากซื้อเนื้อเพราะว่าเฮามาซื้อเนื้อให้เพิ่น
ว่า
เพิ่นค้าขายของอยู่เนาะ
ว่า บ่ปีสั่งเพิ่นว่าบ่
ได้เด้อพี่น้อง เนื้อเอานี่วัดเพิ่นฝาก บ่แม่นเพิ่นฝากแล้วเฮามาซื้อให้เพิ่นเพิ่นบ่มีคนมาซื้อเพิ่นค้าเผาร้านเนาะ นี่ โลหนึ่งโอ้ปวดแขนเพิ่นบอกว่าให้หาเอางามๆงามสุดๆไปได้ซ้ำนี่แหละ
เออ
อุ้ย
เออขอบคุณ
ปวดแขนยังยัง ตอนนี้ก็กำลังเมื่อ หาเพิ่นแต่ละมื้อเฮาสิมาซื้อของให้เพิ่นอยู่เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดมาซื้อเปลี่ยนกันกับบ๊อบบี้นั่นแหละที่บ๊อบบี้ก็มาบางทีแนวเพิ่นดื่มกับบ๊อบบี้มาที่บ๊อบบี้ดื่ม ข่อยก็เป็นคนมา
แม่
อ่าๆๆ
ไป ตัวเรือแล้ว
เอ้ยซะยอเพิ่นซื้อของมาให้พวกซื้อเนื้อซื้อหยังมาให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะเพิ่นดีใจอะว่าซั่นซะยอเพิ่นว่าของ <laughs> ยอว่าแต่ได้คืนฮอดห้องซ้ำอ่ะ หาเอาของมาให้เอานี่ว่า ป๊า <laughs> แล้วดีใจเขามันไกลแล้วเบิดอุ้ยนางบ๊อบบี้อะบ๊อบบี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
เพิ่นมาล้างของซอยเอานี่วัดเนาะ
มือด่างมือโบร่างเนี่ย
ยอมบ่คืนฮอดห้องซ้ำมันพามาหาเจ้า
ว่าอะไรยกโปะให้ก่อน
ขายสิบห้าเด้ไอ้หมูอ่ะนะ
โอ้เขามันไก่เบิดบ่หา เบิดบ่หาเขามันไก่จ้ะ
เบิดแล้วเขามาเหมาเอาเลยสิบเอ็ดสิบสี่สิบสามสิบสี่กล่อง
โอ้ดีใจนะมันแห้งได้ ของอ่ะเขามันไก่เอานี่วัดเบิดเด้อ
ว่า หมูหมู
เห็นว่าคอยว่าจะ
หมูเบิด
เออ
เอาแค่แปดกล่อง
อืม
ว่าหมูเบิดหมูเบิดแล้วยกโปะให้หมูกูเบิ
คอยก็สิติดข่อยว่า
เออแล้วเสียเป็ดกล้องเลยเป็ดกล้องหรือว่ามากกว่าเป็ดกล้องอ่ะ
ด
สิบสี่กล่อง
ป้าทุ่มมึงย่านะ
เออ
โอ้ได้ซื้อเขาแล้วเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ว่าถึงจะเจ้าขายมาเบิดคู่มือคู่มือเนาะเนี่ยของเอานี่ว่าเพิ่น
เออเบิดแล้ว
อืมเอาซื้อเนื้อมาให้เพิ่นสองร้อยแล้วนี่
เออ
พอดีสองร้อยแล้วนี่เพราะว่ามันเลยไป
จะมาจังไหม
เออ
ขายสิบห้าไม้
บ๊อบบี้เพิ่นมาล้าง
ขายสิบห้าบาทประมาณสี่ไม้
ท้องซอยเอานิวัดเนาะ อาซ้ำอาซ้ำอาจอยมา
เขามันนี่ทะลุเลยสี่หกมือขอยขายของหกมือ
มือล่างมือล่างไหนพี่น้องเอ้ยตาม ตามโอกาส
ขายเบิดคู่มือเนาะจ้ะเนาะโอ้แสดงว่าเจ้าหันมีเออดีกว่าเพิ่นขายของดีกว่าคู่จอยได้หันเบิดคู่มือคู่มือเขามันไก่
แม่น
ขายเขามัน
เอาที่ห้องหาบ่ไหนบ่มานี่ของก็อีนานั่งอยู่นี่อีนาแล่นขึ้นข้างบนมันบ่
เฮ็ดจังได เพิ่นเพิ่นบ่ซอยบ่
โอ้โหมันมามันถามจะอยู่ว่าเฮ็ดหยังแน่มันมันว่าจะบ่ตอบมันจะเป็นมัน
เออ ตอนนั้นคนมารับบาดนี้แขกอีก
บ่
บ่มันได้อะนะเฮาบ่
ชุดหนึ่งก็มายืนเอา
อ่
ทักว่า
เออไหนแน่นะ
า สิบสี่กล่องเลยบ่เที่ยวเดียวฮะ
แม่น
อืมขายสิบสี่กล่องเลยเที่ยวเดียวแต่ตอน
เจ้าหนึ่งนั่นเจ้าหนึ่งนั่นแปด
ป้าเจ้า
เก้ากล่องเจ้าหนึ่ง
แสดงว่าจะมีลูกค้าหลายแห้งเด้อเด้อ
ของดี
เออแล้วมีของดีบ่ขอได้ที่ของดี
นะ
ให้ยอเบิ่งแล้ว
แล้วบอกแหน่แล้วบอกแล้วมีของดีแล้ว
บ่ เออ แล้วขายของเบิดคู่มือคู่มือเขามันไกลแล้วบ่เคยเดือนเนาะ
เขาว่าหมู
มีมีมือนึงเหลือกล่องนึงอะเนาะ
มันแซ่บ แซ่บเขาก็คอยติดที่ละหน่อยละหน่อยแต่เฮ้ย
เออแซ่บได้ของเราเฮ็ดหา
ช่วงแรกๆบ่ค่อยดี
เราสงสัยหมูเบิดกูบ่ขึ้นห้องแล้วมาก่อนแล้ว
เมื่อบ่หา
<laughs> ย้อนมาตอนนี้คือน้องพาเอาของมาส่งเนาะอีเด้เอ้า
แล้วยกตัวเองว่าสงสัยหมูกูเบิด
มันก็จะลดลงนี่แหละ
<laughs> เออแล้วเขาก็สิเตรียมไปตำบักหุ่งกุ้งสดได้หั่นบ๊อบมื้อนี้ซื้อมาฮะ อ๋อบ๊อบบี้เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยสิมาตำกุ้งตำ ตำบักหุ่ง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี
ตำบักหุ่งเอาซื้อกุ้งซื้อบักซื้อหยังก่อนซื้อบักหุ่งมาตำอยู่ห้องบ๊อบบี้กับปะโบเนาะ
เดี๋ยวเอามันมาเด้อ
กับปะโบ กับมีมีเนาะเด้อมีมี
มีมีบ่ได้กินน้ำแต่เสือเด้อบ่พอ
มีมีบ่ได้กินดอกเนาะมีมีบ่มีแขว
นี่แต่ว่าแขวสอง
มีแต่บ่แขวเออ
สองเดียว
มีมีมีแขวสองเดือนก็บ่ทันได้ แต่ยังเคยไหมบ้านเฮาเอิ้นหยำกันดาวทันได้หยำได้เฮ้ยหยำบ่ทันได้ได้ยังเหลือแต่ฟันอยู่บ่มีแล้ว
กินบ่ได้
มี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 กินหยังมีมีกินบักกล้วยอยู่มีมีค่ะกินบักกล้วย
เอ็ดดิบบ่
ดิบก็ได้สุกก็ได้
เดี๋ยวแต่จะอะไรเด้อ
หัวมันเฮาก็ลวกสุกน้ำลวกดิบน้ำที่เขากินดิบบ่ได้
แต่เฮาไม่กินในน้ำนี่
ก็กินนั่นน่ะเอาหัวมันเฮ็ดดิบอันนี้เฮ็ดสุกอันนี้
มา มา มาย่อปอกเนาะ
กุ้งจักบาทนี่กุ้งจักบาทนี่
กุ้งมันบ่ร้อยหนึ่ง หลายเติมแล้วกินเบิร์ดบ่สิถามนี่
ก็ร้อยหนึ่งก็ได้แต่ว่าอยู่บ้านมันบ่ได้แล้วซ้ำ
เนาะ เท่าไรหรอ
เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบอกแม่นร้อยเนี่ย
มึงว่าไปเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบาท
เป็นคนจ่ายเจ็ดสิบห้าบาท
บ่แม่น
เนาะ
อันนี้ได้เพจยังความสะอาดอะไรก็ขึ้นละเนี่ยเศรษฐกิจ
เขาทอนมาให้กูเช่าห้าบาท
เออเออแป๊บนึง
นี่เราเอาพร้อมกันเลยบ่
อืม
เจ็ดสิบห้าบาทก็ได้ดีเนาะพวกนี้
เจ็ดสิบห้าบาทป่ะเนี่ย
อืม
อืม
กูบ่ได้เอาแพงซื้อสี่สิบกูบ่เคยเอาแพงบ่
อ้ากูจะไปตากปลาก่อนเนาะ
บ่แล้วเลย
เอามาบอกก่อนนะ
ข้าวเดียวเนาะ ไปตากปลาก่อนเนาะบ่บ่กดไปก่อนเนาะบ่เนาะ
ไม่อยู่
อืม
เอาก่อนบ่ เดี๋ยวไปย่างตำไปน้องใส่ยังแน่เนี่ย
พี่น้องตอนนี้เช้ากงเทศให้กิน เฮ็ดแซ่บๆนะเด้อบ่เยอะควัน
ใส่ใส่ใส่นัวใส่ สุดยอด
ป้าเอิ้นควัน
สุดยอดบ่เคยเฮ็ดให้ป้ากินหรอกมีแต่ป้าป้าใจดีเพิ่นก็เฮ็ดให้ลุงไผ่กินลุงไผ่ก็นั่งอยู่ซื่อป้ากินของป้าบ่แม่นดอกก็เฮ็ดสู่ป้ากินนี่แหละ
ว่ามีแต่
เสื้อกระดิ่งเรากินเรากิน
น้อยนัก <laughs> โอ้ยก็เฮ็ดให้ป้ากินก็หรอกป้าเพิ่นเมื่อยยามป้าเมื่อยป้าก็เฮ็ดให้กินยามลุงไผ่เมื่อยป้าก็เฮ็ดให้กินนั่นแหละจ้า ใช้ได้บ่ปะนะ
อิหยัง หาอิหยัง
จนหาบ่เห็นหั่นเด้หาหยัง
ใช่ เอามาเออบักนาวบักเล่นน่ะนะอยู่ไสหา
มักเล่นก็อยู่พักหั่นเด้
หลัง เรียนกันอยู่พักเจ้ากงกู
โอเคโอเคโอเค
แค่นี้เดี๋ยวเราตำเองเนาะเนาะเราบ่ต้องหาเนาะ
ใส่ปลาแดกก่อน
โอ้เอ้ยบักบวกเป็นเปิดพัดลมใส่กระเปียก
เออมันแบบหม่องนอนมันหอม
ก็ เอาเฮ็ดแซ่บ
แซ่บอยู่ดอกบ๊อบเอ้ยบ่เคยตำให้กินก็ตำเป็นอยู่ดอกตำให้เคยตำให้แตะปัวไหนกิน
จะไปไหนได้นะลูก
ๆมิมี่ มิมี่
สบายดีลูก
สวัสดีจ้า
สบายดี ซื้อบักหุ่งมา
สวัสดีจ้า
ตำซูบอบบี้กินกับปลาโบเนาะกับสามีมี
อันนั้นนั่นนี่
เอาลูกสบายดีไหมสบายดีไหมสบายดีพี่น้องอ้า
อ้า
สบายดีอ้าสบายดีสบายดีถึงไปดีเกาะเขา
สวัสดี
สร้างเลยมันก็ซื้อเอ้
กงมา สบายดีสบายดี
ย
ไปโลดเอ้ย
แม่ ยังมา แม่น้องสแตมพาเพลินสบายดีกัน
แม่น้องสแตมส่องแม่น้องสแตมเนาะ ใช้ได้เปรี้ยวอยู่บ่บ๊อบ
อืม
เอาเปรี้ยวอยู่บ่
สมบ้านหัว
สมบ้านนัวอู้ตายผมอยู่ พยาวะเนี่ย เบิดเท่านั้นแหละค่อยตำไอ้โซ่ซี่มือมือได้ไผกันนั่นแหละเรียก อืมเรียกยังก่อเรียกสองเลย
เนี่ยพี่น้องลวกอะไร
ทั้งลวกทั้งสดเนาะ มีคุ้มคุ้มอันนี้คุ้มเลยเลย
มาโลดมา
อ่ะ ยังได้อีก
มิมี่มามา มึงคือจะมาขาวเนาะอยู่เนาะมันได้กล่องคือจะมาจากสีดำๆดุป่ะ
ไม่เนี่ยบอกเขากงไว้ไม่แน่ไม่แน่เขา
เอา
ยาดม บ่ได้ขึ้นก็บ่ได้ได้พี่น้องไว้คิดฮอดแห้งใจสิขาด แต่มาหามีมี
เบิ่งเบิ่งคือสิอยากย่างเอาซะเนาะ
ขอเติมน้ำตาลหน่อยค่ะ
เอาโลดจะ จำจะว่าแซ่บสิได้สิน้อยก็สร้างพอพอ
อืมคือบาจังสันแบบว่าเอาโรซ้ำจะสีแซ่บ
อย่ามันหวานโพด
แซ่บ
สมหวาน
อ่าพวกขากินน้ำมันเนาะเฮ้ย
จังช็อกอยู่ได้นี่
บ่เคยรู้บ่เคยเห็นเอ้ามันเป็นงัวบ่นี่ใช้เป็นงัวซะ
เขาก็
นี่เนาะ
เสียข้างในเป็นเพิ่นนั่งนานนะปะดอปะดอถ่ายกิน
ถ้ากินปลอปลออยู่พี่น้องเอ้ย
พอกูใส่บักหลายมัน
เอา
เออ
กูบอกว่ากูใส่เนี่ย
เอาใช่ด้วย
กูลงกูใส่แล้วกูกูกูหนวกท่านกูนึกได้แล้วตายเกือบหัวเกือบผมหล่นเว้ย
แซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย
เออมันจืดจังเลยเนาะ
มักมักซะยอแห้งเลยค่ะมันใส่เหรียญส่งแห้ง เอาไปให้
ในกล่องเขาโค้งนานๆปันนั่นน่ะ
อ่า
เอ้ยซื่นแห้งเลยเขาเลยเขากล้อง เขาโค้งเนาะเขาก็เขากล้องยังเกาะแม่น้องสแตมภาพเพื่อนเนี่ยซื่นเอาซื่นเอาบ่ลูก
กับกับกับปุ่นได้สะ
เรียกมาละ คุณเอาไว้ทั้งขางนะเด้อ
อยู่ใส่อะหยัง อืม
ยะ
เอาหมุนทั้งไว้ทั้งหาง
ก็อยู่ใส่กับปุ่น
ไอ้คือตำหมุนแหละ
มากเลย
มีมะกอกอยู่บ่วะคือเห็นมะกอก
สีสันคือมาแดดตอด
มากอกไว้สิกอกแค่ตำนะ
ลองลอง
สีสันคือแดดตอดค่ะบอก
ป้าแต่ในกล่อง
ก็งามเลยบ้านเฮาแต่ว่าแหละตัด
งามเป็นงาม
อืม
เนี่ย
ตำบานๆนั่น
อืม เอากุ้งใส่
มันบ่แม่นเป็นน้ำมันเนี่ย
มึงหยอกกุ้งรีบใส่อย่าหยอกแห้งไหน
ใช่เด้ บอกอ้าวคน
มึงสิไปตำคือมึงตำเอาน่ะมันก็นิ่มหมดเด้
คนบ่เคยเห็นเห็ดเนาะ
ที่นี่หน่อยก็สาวน้ำสาวน้ำอยู่
บ่ได้เขาใส่กุ้งแล้วก็สิเอาเอาคนคนคนเอานี่
อืมคนเอา
เนี่ยแล้วป่ะฮะ
โอ้ยเพิ่งพึ่งข่อยตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ปล่อยลูก
มันได้หยวกหยวกหยวกกินขี้มุ่นเนาะเว้ย
ปล่อย มีมี่ไม่ต้องจับลูกเบิ่งแหน่
นั่น ซีบ่เด้อ
เบิ่งแหน่ว่าให้จับแต่ให้จับ มีมี่ปล่อยเท้าลูก
ใส่มือ อืมสอดแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บเอาได้สิมือตัวเองเนาะ
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
ไปเลยเอ้ยเนาะไปนั่งโลดไปลบกล่องไป
เอาใส่ใส่เดี๋ยวนี้
อันนี้จานเหอะ
ใส่เดี๋ยวจานไหนปุ๊บไหม
สามเลยจ้ะนี่
จานบ่พู
นี่วะข้ามนี่วะปอง
อืม
คนนั้นมันบ่งามมึง
ได้ครับจ้ะ
ไปโลดเอ้ยเนาะ
มาอีกอันหนึ่งที่บวกไปเอา
ผู้เทื่อก็มีแต่ปลาผู้เทื่อก็มีแต่ปลาเฮ็ด
อยู่ตั้งดัง อยู่ตั้งดังก็สิว่าเอาพื้นนี่แล้วก็อีผัวนี่ก็สิเฮ็ดหัวเฮ็ดตาไปกัน
คนบ่เคยเฮ็ดก็ให้มาเฮ็ดเด้อเอ้ยบ่ได้บ่ได้เคยถูกตำส้มตำถูกตะเบียกถูกตางานเนาะตำส้มตำนี่บ่ได้ตั้งคอยตำจักเทื่อหรอกเพราะว่าตำยามใดก็บ่มีหมู่กิน ไผก็บ่ค่อยกินเด้ อืมชีพแม่บัดนี้เอาไปทางนั้นเฮาสินั่งกินอยู่นี่บ่
เออเอาไปให้เอ้ยน้องเอาไปให้เอ้ยน้อง
ไปกินอยู่ไหนผมไปยัง
ไป ไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องมาซีมือข่อยแซ่บคือหยังนี่
เปิดไฟกัน
ถามบ่
โอ้ยเอามาเอามือจะรถข่อยบ่ได้ใส่เพราะว่ามือข่อยมันมี
อืม อืม
ที่นอนตรงกลางจ้ะ เลย
ยุไปกันละ
เสร็จนัวใส่ได้นาค่ะ
ผัวกินนม
บ่อยู่
ฉันได้จะมาย่างกินจะไปใส่อะไร
นั่งกินอันเด่นนี้เนาะ
เอากระถินเฮ้ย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  อันนี้กระถิน
ใส่บ่ใส่เออ โอ้ยจวดจวด
กระปุ่นทั้งถัง
บอกก็บ่เห็นห้องว่ากะทิใช้เป็นผักเลย
แต่ยังว่าตำต่างหมู่เนาะ คนบ่เคยตำก็ให้ตามมาแนวนี้แหละตำทำบ่น้ำมันโคกก็สิขวมพร้อมย่อโคกบ่ไหวอีก
ไปผัวบ่หาโห้ยผัวเนี่ยติ
มันใหญ่เลย เออของผัวนี่หักสุดๆเลยนี่ มื้อเช้าก็เงินเดือนออกไปสิบ่หักเคย
เอ้ยให้จักบาท
ได้เงินได้เงินเดือนนั้นนี่มาตำมาให้กินเนี่ย
ตำให้ยา
ผัวผัวเอาเงินเดือนให้
เออพอไปว่าได้สิ่งเงี้ยน้อย
ยิ้มแต่ว่าจะมาอารมณ์ดีนี่เบาน้ำตำตำสุกตำให้ป้ากินย้อนว่าได้เงินเดือน
ไป
ไปโลด
นี่ พ่อด่า
มาเข้ามา
มกน้ำมันทำไมเด้อห้องน้ำ
น้ำใช่ฮะ
ห้องน้ำจ้ะ
น้ำหันนี้หันกะติกอยู่เครื่องกะติก
อันนั้นน้ำเย็นทางน้ำ
นี่จะมาเนี่ยเบิ่งแต่แท้ คิดว่าสิได้เงินนั่นนั่นเนี่ยของเขาผ่านมาโอ้ย เพื่อนคุณ ถามมาจะได้ก็ซื้ออยู่ไม่หอยอยู่อยู่ปึ๊บปึ๊บตู้เซฟมา
ไม่ใช่เงินเดือนน้ำพอได้บ่ได้ดีใจ
มาจะกินโลดเขาสิอุ้มน้ำขึ้นมา แซ่บอยู่บ่อันนั้นสะโพก
แท้
นี่นี่ ปกติมันสิเค็มนัวๆอันนั้นมันสินัว แต่สิจะอันนี้ละมันนัวอยู่
บอก อันนี้เป็นอะไร
มันคือบ้านเฮาแต่ว่ามันนัวเนาะ
เอาเอา
ดูสิ
อันนี้เลยเอามาอีกนะเดี๋ยวให้
อาจารย์เอาดูอาจารย์เหรอ
ใจเยอะ
เอาอาจารย์ว่าอาจารย์อีกมาเนาะ ตอนนี้เว้นมึงกันไกลทยอยยิบมาบังเงียบเนาะ
เอ๊ะตำข้างแดดพระเจ้าค่ะเอ้ยใส่นี่นะ
ไม่เห็นสูตร
บ่เคยตำให้ไผกินบันไดได้บ่
ครั้งแรกมัน
มีมือคว้าเมื่อยให้ตำให้กินอู้แสบแสบเว้ยแล้ววะ
มื้อนี้
เป็นจังไดมื้อนี้ซ่า
เดี๋ยวจะให้ย้อนว่าความจริงโลด
เย้อยู่ปากกันเนี่ย อืม
มื้อนี้ซื้อไอ้พวกออกลายได้หมด
เอาเพิ่นให้เพิ่นให้เงินเดือนเนาะบ่เคยให้เงินเดือนเด้สนะก็ดีใจเป็นพิเศษนี่แหละ
บ่เคยซื้อดอก
อืมจางก่อมาเนาะข้างห้องเนาะ
แต่เขาเว้าอยู่ว่าเอาบ่จาง
เออค่ะออกไป
บ่บ่
ก็เลยสองคนกันใส่
อันนี้แน่ใส่
นี่บ่
อืม
มาห้องยังวะ
กินหลายหลาย
ใส่ ใส่บ่โดด
ได้บ่
ใส่นั้นก็เบิด
แซ่บบ่วะ
แซ่บนะ
ว่าความจริงโดดป้าเอ้ย
ว่าความจริงหล่นนะมันก็บ่อยากแซ่บเนาะ
ไปบอกแล้ว
สิสมก็บ่สมสิหวานก็บ่หวานสิเค็มก็บ่เค็ม
เห็นบ่แล้ว
ไม่ได้ซื้อวะ
เห็นบ่แล้วเขาเว้าแล้ว
ไปอยู่กันซื่ออยู่นี่นะ
ข่อยบ่ค่อยได้ตำ
นี่น่ะก็อยากนั่งป้าเอ้ยแล้วมือน้ำเสีย
ข่อยบ่ค่อยได้ตำส้มตำก็อยากให้ข่อยตำแท้
แม่เอ้ยเหรอ ไปจับกระปุกกระซ่ามันก่อน
สมก็บ่สมเนาะ
นี่
สิหวานก็บ่หวานเนาะสิเผ็ดก็บ่เผ็ด
ๆแบบนี้ร้อน
มาเห็นว่าแสบแสบแสบมันบ่
ทำไมโต
แซ่บอันนี้อันเนาะ
พกยังอยู่อยู่ฮะ
บ่จะไปเสียบ้านเนาะ
เอาว่าอันนี้มันบ่แซ่บเนาะ
เอามันบ่แซ่บก็บอกอยู่ว่าอย่าสู่ข่อยตำข่อยพยายามตำอยู่นี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแซ่บแต่ว่าส้มตำนี่เบิดเท่านั้น บ่แซ่บ
ว่าพัฒนากรอบเสร็จแล้ว
เบิดเท่านั้นบ่แซ่บอีดีนี่บ่เว้าอีดีเนี่ย เฮ็ดหยังกูเฮ็ดแซ่บอยู่แต่ว่าส้มส้มตำนี่จักมันเป็นหยัง
มันเหมือนบ่หอมเลยไอ้พงจับเนาะ
เนี่ย
มันน่าใส่มา เอาหน้าขึ้นใจเนี่ยมันเกิด
ไปตามมายังก่อน
มันต้องไม่
นั่ง
มันเชื่อก็มันกินอีหยัง
มาจับกล่องมาไม่ต้องปิดดอก มาจับกล่องมา ไปโลดจะไปโลด
อยากกลัวเนาะ น้ำปูจ้า
เอามาจับไม่แน่
ที่ไปตำไม่เสยผมบอกแล้วเป็นบอกขอเบรกตำเลย
ที่เพชรกับบ่เพชรสิยัง
บ่ต้องตำบ่ต้องบ่ต้องตัดตรงย่างดอกป่าก็สิไปเฮ็ดแหละเอาเด้อ
ป่ารับบัไว้เนาะนั่นจะพาโอ้ยผัวก็จะกินอะไรบ่ยอมใส่กันบ่
เออบ่ทันได้กินพ่อครับเดี๋ยวไปแปลงเนี่ย
โอ้ย
เมื่อยเด้
สิเป็น
น้องพายอีกก็ได้เออ
ตั้งใจตามสุดๆแม่นบอก
เอาไปเปลี่ยนใหม่นะคะพี่น้องเอ้ย
บักหน้ามาขวด
เพิ่นบ่แซ่บเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ไปตำใหม่
บอกบอกก็มันเป็นจังไหนมันมันคือตำบักหุ่งเลย
มัน มันบ่ไปทางใดทาง
เออ
มันออกแบบ
หนึ่ง
มันบ่
โอโอ
เออ
เนาะ
บ่แซ่บ
แม่บอกโอโอซะบ่ซะมีมีจ้ะ
ไปทางไหนก็บ่ไปนะ
มันเป็นแบบผมตำใกล้เครื่องเนาะแม่นบอก
อืม
ตายเขาก็ตำชุดซิมือแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็บอกอยู่ว่าอย่าแสบบ่ตำ บ่แม่นว่าข่อยขี้คร้านได
มีความเสี่ยงแน่ใช่ผมเจ้า
บัดไปเก็บ
ทาพี่น้องทาป้าเพิ่นอาแปลงแล้ว
บัด บัดเขาไปตำให้บ่รับบ่ไรบัดข่อยนั่งหากินก็ว่าข่อยบ่เคยตำให้กิน
มาแล้ว มาแล้ว
ไปให้เจไปไปหาคน ไปสมัครนะ
แต่จับกุ้งเป็นโตเนาะ
ไอ้ยอง เออป้าไปแหละ
อืมอยู่ได้เพิ่งอยู่ได้ มันเป็นไข่เนาะเนาะก็ยังมา
บ่บ่เอามาไกลๆไว้เออเอาเอา
โอ้ยตัวกู
เอาแน่เราไปเลือกเราต่อไป
อืม
เพื่อจะสอน
อืมแซ่บเนาะ
อันที่ถูกเอากับพ่อกับถูก
แต่นั้นจะบอกเอาซื้อไป ขนาดมันพูดนะ
แล้วเราก็บอกพ่อขายคือกัน
อืมอ่ะ อาที่ป่วยอืม อืม
เดี๋ยวจะได้ให้มันมีรถบ้านรถหยังใครแน่นะเพิ่นเนาะ
แบบนั้น ประมาณนั้นอ่ะ
อันนี้จะจะว่าจังไดคือตำบักหุ่งบูดแต่
เมื่อไหร่
มาเขามา
หึง
ไม่ตำบักหุ่งโอเนาะ
สัตว์บ่วิจารณ์เพิ่นนะข่อยหึงข่อยอยู่ซื่อก็ได้ลูกมาตำ
<laughs> เขาบอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยเขาตำได้
ลูกเสือ
ขอโทษเด้อ
เขาตำได้ว่ามันสิแซ่บบ่แค่น้ำลายมันกินได้บ่
ผู้ชายนั่งข้างหลังเลย เนี่ยเบิ่ง
เอออุตส่าห์เสียว่าซะ
นั่งใส่ข้างนี้เบิ่ง
ใส่บ่หูมือเนาะ สิเอาห้อยพวกไปหยอดใส่บ่จะไป
จากที่
เราจะต้อง
ห้องหัวจ้ะ
เบิ่ง
เราก็ชื่อ
ถ้ามีเบิ่งขอแท้
มี เดี๋ยวแซ่บบ่ตัว
ถ้ามีเบิ่งขอแท้
มันสิเป็นหยังมันก็บ่เป็นหั้นนะเพิ่นเฮ็ด
อ๋อให้เอาคนคนคนไปกัน
อืมบ่บ่
แล้วก็ให้เด้าหนวกให้เด้าไม้
ไม่เอาหรอก
เขาไปไหนบุกมาเพื่อเอาหมักรถเนี่ย
อืม นี่มันน่ะกับบุญนี่มันจะเอาอีหยังใส่น้ำตาลนิดนึงบักนาวนิดนึงเบิดเถอะนะ
พูดผ้าถวยก็ได้
อืม ปลาแดกนิดนึง อืม ไม่แบบไม่หวานขึ้นมาไหนเด้อกูชอบ อันนี้ก็ชอบคือกับ
ไม่มี
ส่วนกลาง
อืม อืม เขาต้องจำว่าแท้เขาเนี่ยจะไปก็
อืมบางอย่างสิเปรี้ยวโอเปรี้ยว
ผมบอกสิบางอย่างเพราะว่า
อืมมันก็สิมันก็สิจ้าดึกไปแล้วนะ
จานกระจายออกมาโดนกูบริยาน ปีนเลย
มันก็แซ่บในแบบของเราแล้วเนาะ อ๋อ อืม
เขากินสมเลย
ก็ แซ่บแบบบ้านเนาะของเรา
แบบบ้านเขาเนาะ
ไปเรื่องหน้าแบบบ่ไม่อีหยัง
เออ
อืม
ตำปลาแดกซื่อๆตำ
อืม ก็แซ่บอีแบบนั้น
แม่
กินปลาแดกเจ็บคออยู่จัก
อืมนะ
แม่
เขานั่งทางกลัวคนกินปลาแดกแล้วดูเขาเจ็บคอเลย
บ่จะซื้อหอดตัวจริง
ตำไทยนี่ยังเหมือนกัน
เออจำได้
อืมไอ้พวกมาตำไอ้พวกตำไทยแซ่บแซ่บนะแซ่บอีแล้วตำไทยค่ะ
แบบจำเป็นนะ จำเป็นนะ
อืม
มันนี้แบบซื้อเพื่อได้ถึง
บ่มันมันก็เลยบอกมากจ้ะเขาตำน่ะเขาบอกกินน้ำแล้วแล้วเจ็บคอแล้วเขาบอกกินตำไทยเขาแล้วไอแล้วค่ะ เขามาตำไทย
นี่อะไรว่าจำไทย
ตำไทยตำบ่ใช่ปลาแดกตำใส่ตำน้ำปลา
ทำลูกใจปลาแดก ใส่น้ำปลาได้ได้
โอ้โห
อืมตามได้ได้ใส่น้ำปลาได้ได้ใส่บักนาวได้ได้
ใส่ใส่กุ้งมีกุ้งใส่กุ้ง
ใส่ถั่วเข้าไป
ตำโคราชกับตำไทยใส่ปลาแดก
ออกบ้านปลาแดกน้ำเดียวปลาแดกเพื่อ
พวกเราตำตำไทยใส่ปลาแดกบ่
อืม
อืมเขามาสั่งตำนี่อะไรเด้ตอนตอนขายน้ำปลอมเป็นหัวปลอมค่ะ ตำไทยใส่โคราชเขาอ่ะอืม เออตำไทยโคราชยังตำโคราชเนี่ยเออ
ตำโคราช
อืมตำนี่อะไรดีบัดนี้ ตำมาเป็นจากดิสิบอกพร้อม
แล้วจะจำ
เขาให้แกเขาอยู่ตำไทยใส่ปลาแดกใส่ปลาร้า
อ่าพร้อม
พอแล้วมันไปปิดเหลือกล่องนะ
ตำไทยใส่ปลาร้า
นั่นแหละ แล้วมันเคยเห็นเขาจะเสือ ตัวจริงมันจะได้เห็น
พ่อบอก
ไปออน
บ่เห็นจักเทื่อว่าบ่บ่เห็นจังไดมาบางหันก็เห็นแล้วอยู่
ระวังเออผมบ่เคยเห็นนั่นเลย
อืมตีปากตีเลย
โอ้เห็นเธอหนึ่งเนาะ
อืม อืม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง จบบ๊ายบายรอบ อู้สัตว์งาม
ขอบคุณด้วยที่มาติดตาม บ่าวเด็ดนี่ไม่รู้
ขอบคุณเด้อที่มาติดตามเด้อ
จะคล้องส่ง มาจากเขา
ฝากติดตามไปเด้อ
เอา